ออกมาไม่พูดกันแล้วเขาก็เตือนแล้วเธอ คนที่แค่แค่เดินแค่ต้องตากันก็รู้ว่าต้องการอะไรแต่เธอไม่เหมือนแต่ก่อนดูเหมือนต้องการยิ่งมอง ยิ่งห่างกันมากเท่าไรยิ่งนี้เท่าไรยิ่งรักกัน ทำไมต้องรักเธอ คนที่ไม่เคยเจอในความฝันแต่ในชีวิตจริงแค่เจอด้วยกันแค่นั้นก็อุ่นใจไม่เคยคิดรักเธอ อาจเป็นเพราะฉันนั้นใช้หัวใจต่อให้คนที่ไม่มีใครค้นเจอ
นอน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 ฝันนั้นยิ่งทุกค่ำคืนก็ไม่เคยหลับก็นอนแต่ฝันแบบที่เซ็กซี่เหลือเกินแต่มองว่าเธอทำให้เธอ ตาเธอยิ้มยิ้มอยู่ตรงนั้นเธอของฉันกลับมาไม่เคยเดินเลย คุณอ่านกันมากเท่าไรแต่ไม่รู้เป็นเพราะอะไรทำไมฉันถึงหลงรักเธอทำไมทำไมฉันถึงหลงรักเธอ
คนที่ไม่เคยเจอในความฝันแต่ในชีวิตจริงแค่เดินด้วยกันแค่นั้นก็อุ่นใจไม่เคยคิดรักเธอ อาจเป็นเพราะฉันนั้นใช้หัวใจต่อให้คนที่ไม่มีใครค้นเจอ หรือ นี่คือโชคชะตาที่ฟ้าส่งมา ให้เราต้องรักกัน แม้ เธอไม่ใช่คนในฝันแต่ในใจฉัน ก็มีแต่เธอ ทำไมต้องรัก
ไม่เคยไม่ได้จะคิดจะรอเราเคยฝันทุกวันเธอกับฉันต้องเดินด้วยกันทุกวันเป็นแบบนั้นได้ยังไงไม่เคยจะมีที่คิดจะรักเธอแต่คิดเป็นเพราะฉันนั้นใช้หัวใจต่อให้คนที่ไม่มีใครค้นเจอ
ทำไมต้องรักเธอ คนที่ไม่เคยเจอในความฝันแต่ในชีวิตจริงแค่เดินด้วยกันแค่นั้นก็อุ่นใจไม่เคยคิดรักเธอ อาจเป็นเพราะฉันนั้นใช้หัวใจต่อให้คนที่ไม่มีใครค้นเจอ ทำไมต้องรักเธอ
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ คณะครูและผู้ปกครองนักเรียนทุกท่านเลยนะคะ
ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่งานสัปดาห์หนังสือและวรรณกรรมครั้งที่ ยี่สิบแปด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ
ค่ะ และสำหรับการแสดงที่จบไปเมื่อสักครู่นะคะ เป็นการแสดงของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษา ปีที่หกทับหนึ่งและหกทับสองค่ะ ชื่อชุดว่าทำไมต้องรักเธอค่ะ แต่เอ๊ะอาจารย์คะวันนี้มีการแสดงแค่นี้เองเหรอคะ
รับรองว่าไม่ได้มีแค่นี้แน่นอนค่ะ รับรองว่าจะต้องมีอะไรที่พิเศษกว่านี้แน่นอนค่ะ
ค่ะ และในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ จะเป็นการประกวด Miss Library ค่ะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ และผู้ปกครองค่ะมาช่วยกันเชียร์ลูกๆหลานๆแล้วก็เพื่อนๆของเราด้วยนะคะ ค่ะ และคอนเซ็ปต์ในการแสดงหรือว่าการประกวด Miss Library ปีนี้เนี่ยเป็นยังไงคะ
สำหรับคอนเซ็ปต์ของ Miss Library ปีนี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับแฟชั่นค่ะ จะเป็นแนวลุควินเทจหรือลุค twenty แบบไหนก็ได้ค่ะ แต่ว่าก่อนจะไปพบกับการประกวด Miss Library เนี่ย ตอนนี้เรามีโชว์อะไรพิเศษบ้างคะเนี่ย
ค่ะสำหรับต่อไปนะคะ เป็นการแสดงละครเวทีของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกค่ะ งั้นเราอย่ารอช้ากันเลยดีกว่าค่ะรีบไปพบกับพวกเขากันเลยค่ะ กับการแสดงละครเวทีที่มีชื่อชุดว่า The Enchanted
มหัศจรรย์รักข้ามภพค่ะ
เฝ้ารอใครสักคนที่เกิดมาเพื่อข้า เกิดมารักข้าอย่างจริงใจ น้องชายรูปงามที่ไหน ที่จะเป็นเจ้าของ คงเป็นรักแท้ จำเป็นสิจ๊ะ เมื่อเราพบกับใครสักคน ที่สร้างมาเพื่อเรา ก่อนจะได้เคียงคู่กับเขา ต้องทำเรื่องที่สำคัญ โอ้ว้าว เหนือกว่าสิ่งอื่นไหนนั้นทุกคนยังใฝ่ หา ความคิดที่มาจากรักจริง กับเจ้าชายรูปงามที่ผ่านเข้ามา จะช่วยพาให้ความสุขนิรันดร์เกิดได้ มีรักต้องมีฝากทุกคน เมื่อได้โดนและได้สัมผัสแน่จริง ให้ชีวิตคืนมาสดใสทุกสิ่ง จูคิดจากรักจริง จงค้น ให้ เจอ เขาเจ้าเหรอชายรูปงามคนนั้นน่ะหรอจ๊ะ เมื่อไหร่นะ ที่เขาจะมาปรากฏตัวกับนางข้าบ้าง
โอ้ my god เสียงอะไรน่ะ ชื่อเพราะจังเลยเนนิวได้ยินเสียงนั้นไหม
ฉันฉันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยพี่ค่ะ
ใช่จริงๆนะเนนิว เนนิว ข้าเห็นนางล่ะนางชื่องามเหลือเกิน อืมข้าอยากให้นางเรียกสาวของข้าเจ้าคิดว่าไงล่ะเนนิว
โอ้ไม่ท่านท่านกล่าวสิ่งใดน่ะมันเป็นไปไม่ได้
ทำไมเป็นไม่ได้เนนิว
ตายจริง เจ้า
เจ้าคือ
เออชื่อของข้า ชื่อของข้าคือจีเซล
โอ้จีเซล เจ้าช่างงามเหลือเกินในปฐพีนี้ไม่มีใครงามเท่าเจ้าชมตัวของข้า ข้ารักเจ้าแต่รักเห็นเราจะแต่งงานกันพรุ่งนี้เช้า
คนที่เหลือ ให้ชีวิตคืนมา ทุกสิ่ง คิดจากรักจริง จงค้นให้
โอ้ เออนี่เป็นความฝันของข้า ข้าปรารถนาจะเป็นชายรูปงามอย่างท่าน เจ้าชาย เออข้าสัญญาข้าสัญญาว่าข้าจะรักท่าน
พิเศษเลย นิวนิวกลับวังพรุ่งนี้มีงานพิเศษของข้ากัน
โอ้ราชินีต้องโกรธท่านมากแน่ๆเจ้าชายรอหม่อมฉันด้วย
โถโถ นางมาร้ายตัวย่อย ที่คิดโค่นบัลลังก์ของข้า ไม่มีทาง ปล่อยแม่ของข้า
โอ้ วันนี้ช่างเป็นวันที่ข้ามีความสุขที่สุด อยากจะดูที่มาจากรักจริง กับเจ้าชายรูปงามที่ผ่านเข้ามา
ท่านโอ้โอ้โอ้ ไม่ต้องกลัวเจ้าเป็นเจ้าสาวที่งดงาม ที่ข้าเคยเห็น
เออขอบคุณท่านมาก แต่ว่าท่าน ท่านคือ
ไม่จำเป็นต้องรู้หรอกนางหนูแต่ยายแก่คนนี้มีของขวัญจะให้เจ้า
โอ้ ของขวัญ เออแต่ข้าขอโทษข้าต้องรีบไปจริงๆ
แป๊บเดียวนะ ไม่เสียเวลาอะไรหรอกข้าจะพาเจ้าไปยังบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เจ้าจะขออะไรก็ได้
ขออะไรก็ได้งั้นเหรอ เอ่อข้าข้าอยากจะขอว่าแต่ลูกบ่อน้ำนั่นอยู่ที่ไหนเหรอคะ
ตามข้ามาสินางหนู นี่ไงล่ะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เพียงแค่เจ้าหลับตาและอธิษฐาน ไป อย่างนั้น โน้มตัวลงสิโน้มตัวลงไป อธิษฐานอยู่หรือเปล่าจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ และแล้วข้ากับเจ้าชายไม่สิ พวกเราก็อยู่ด้วยกันอย่าง
ด้วยเวทมนต์ของข้า ขอส่งเจ้าไปยังที่สถานกันนะจ๊ะ
ราชินีของข้าท่านท่านส่งนางไปที่ไหนน่ะ
ข้าจะส่งนางไปที่ที่ที่ไม่มีความสุขตลอดกาล
ที่นี่ที่ไหนน่ะ โอ้ เอ่อ ขอโทษนะเออขอโทษที แถวนี้มีใครคนช่วยข้าหาทางกลับไปยังปราสาทได้ไหม เออข้าจะต้องไปแต่งงานกับเจ้าชายกับรักแท้ของข้าเจ้าชายเอ็ดเวิร์ด เออขอโทษนะ แก อ๋อนั่นสิแต่งก็เฉยเฉยเป็นเรื่องของเรื่องใหญ่นั่นแหละ อย่าไปใส่ใจเลยแกฉันว่านะเดี๋ยวเราไปงานปาร์ตี้เราสายอ่ะ แต่ว่านะฉันว่าฉันแต่งตัวเฉยๆอย่างนี้คงไปตามหาได้แค่เจ้าชายน้อยในงานเหมือนแก
ฉันก็ว่างั้นแหละแต่เธอ
เอ็ดเวิร์ด เจ้าอยู่ไหนน่ะ งานเต้นรำงานแต่งงาน เจ้าชาย สู่แผ่นรักแท้ของข้า ข้าเหนื่อยและหวาดกลัวเหลือเกิน ข้า ข้าไม่เคยจากบ้านไกลขนาดนี้ แล้วตอนนี้ที่ไหนกัน ข้าปรารถนาจะมีแค่สักคน ที่แสดงความเป็นมิตร แค่พูดว่าสวัสดีหรือยิ้มให้ ความสุขของข้า ก็คงฟื้นคืนกลับมาได้ แต่ที่นี่ ไม่มีใครเลย เอ็ดเวิร์ดเจ้าอยู่ไหนอ่ะ พ่อคะพ่อคะดูนั่นสิเจ้าหญิงค่ะ
โฆษณาเหรอ คงเป็นแค่หุ่นนะลูกหรือไม่ก็กำลังแสดงอะไรสักอย่างอยู่
แต่ว่าเขาเหมือนจริงมากเลยนะคะ
ไม่ใช่หรอกมอแกนมอแกนจะทำอะไรอย่างมอแกน มอแกนห้ามทำแบบนี้นะลูก เอ่อคุณครับ เฮ้ คุณครับ
เออเจ้า สวัสดีเจ้า เออข้า ข้าไม่รู้ว่าเจ้าพอจะรู้จักปะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไรนะลูก
เออข้าไม่เป็นไร แล้วคุณทำอะไรคุณไว้เหรอคะ ข้า ข้าหลงทางมาจากดินแดนอันไกลแสนไกล ที่ฉันอยู่คนที่ยาวนานทรมานเหลือเกิน และดูเหมือนว่าผู้คนที่นี่ ไม่มีใครที่แสดงความเป็นมิตรกับข้าเลย
เอองั้นผมขอต้อนรับสู่นิวยอร์กแล้วกันนะครับ ไปมอแกนเราตั้งแต่แล้วลูก
เออเดี๋ยวช้าก่อนชื่อของท่านคือ
อ๋อ ผมชื่อ